สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันชื่อนางสาวสุกัญญาคำอรุณ ครูโรงเรียนอนุบาลวัดเลาขวัญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 4 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย จากสถาบันราชภัฏกาญจนบุรี ปัจจุบันอายุราชการ 12 ปี 4 เดือน เป็นครูผู้สอนปฏิบัติการจัดประสบการณ์ในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3/1 วันนี้จะมาเล่าถึงสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3/1 ดังนี้ 1. ด้านบริบทของโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนอนุบาลวัดเลาขวัญ ตั้งอยู่เลขที่ 86/12 หมู่ 1 ตำบลเลาขวัญ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนจำนวน 300 คน ด้านสภาพแวดล้อมอยู่ในชุมชนเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนจำนวน 4 หมู่บ้าน พื้นที่ตั้งโรงเรียนอยู่ห่างจากตัวอำเภอ 1 กิโลเมตร ผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพ เกษตรกรรม ค้าขาย และรับจ้างทั่วไป 2. ด้านนักเรียนและกระบวนการจัดประสบการณ์ การพัฒนามนุษย์อย่างมีประสิทธิภาพจำเป็นต้องเริ่มตั้งแต่ปฏิสนธิ โดยเฉพาะในช่วงปฐมวัย ซึ่งเป็นรากฐานของการพัฒนาทั้งปวง เพื่อส่งผลให้เป็นการพัฒนาคุณภาพมนุษย์ที่ยั่งยืน และป้องกันปัญหาสังคมในระยะยาว การจัดการศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีอายุระหว่างแรกเกิดจนถึง 5 ปี เป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการจัดการศึกษาของมนุษย์ เด็กวัยนี้เป็นวัยเริ่มต้นชีวิต ถือได้ว่าเป็นวัยทองของชีวิตก็ว่าได้ เพราะเป็นวัยที่มีพัฒนาการทุกด้าน ทั้งทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา เจริญเติบโตในอัตราที่สูงสุด โดยเฉพาะในด้านระบบประสาทและสมอง จะเจริญเติบโตได้ถึง80%ของผู้ใหญ่ เป็นระยะที่เกิดการเรียนรู้ได้มากที่สุด เป็นวัยสดใส มองโลกสวยงาม มีความสงสัยใคร่รู้ มีจินตนาการกว้างไกล ทั้งเป็นช่วงชีวิตที่กำลังสร้างบุคลิกภาพ และลักษณะนิสัยพื้นฐานของตนเอง ซึ่งจะติดตัวต่อเนื่องไปจนกระทั่งเติบใหญ่ เด็กวัยนี้เป็นวัยที่ต้องพึ่งพาอาศัยผู้ใหญ่ หากได้รับการอบรมเลี้ยงดู ส่งเสริมอย่างถูกต้อง และได้รับการตอบสนองขั้นพื้นฐานอย่างพอเพียง ก็เท่ากับได้วางรากฐานที่ดีให้กับเด็กปฐมวัย ซึ่งจะส่งผลให้เขามีความสุขในชีวิตข้างหน้า และเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพของประเทศชาติในอนาคต การนำวิทยาศาสตร์มาใช้ให้เกิดประโยชน์ดังกล่าว จะต้องวางพื้นฐานให้ดีตั้งแต่ช่วงปฐมวัย ซึ่งเป็นวัยทองของการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัว โดยธรรมชาติเด็กปฐมวัย มีความอยากรู้อยากเห็น อยากสำรวจ ค้นคว้า ทดลอง จำแนก สังเกต และเปรียบเทียบด้วยตนเอง โดยผ่านการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ในชีวิตประจำวันของเด็ก มีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เกิดขึ้น รวมอยู่ด้วยตลอดเวลา ประสบการณ์ที่มีคุณภาพและเหมาะสมกับวัย ที่เด็กควรได้รับนี้จะนำไปสู่การพัฒนาประชากรที่มีคุณภาพในอนาคต ครูผู้สอนควรมีความรู้ความเข้าใจ เพื่อสามารถส่งเสริมและกระตุ้นให้เด็กได้ทำกิจกรรม เพื่อฝึกทักษะประเภทต่างๆ ตอบสนองความอยากรู้อยากเห็น ใฝ่เรียนใฝ่รู้เกี่ยวกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การจัดประสบการณ์ทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย เป็นการปูพื้นฐานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี ให้เด็กได้มีความพร้อมในการแก้ปัญหาต่างๆ ด้วยความเข้าใจและมีเหตุผล โดยคำนึงถึงบริบททางสังคมที่แวดล้อมเด็ก การจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย จึงเป็นหัวใจสำคัญในการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย ครูควรคำนึงถึงความพร้อม ความสนใจ และความต้องการตามวัยของเด็ก เนื่องจากเด็กจะได้มีโอกาสใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 พร้อมทั้งได้การเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย จากการที่ครูจัดประสบการณ์ให้ เพื่อพัฒนาเด็กให้สอดคล้องกับธรรมชาติตามวัย และเพื่อเป็นการปลูกฝังเจตคติที่ดีทางวิทยาศาสตร์สำหรับการเรียนวิทยาศาสตร์ในชั้นสูงต่อไป ในการจัดประสบการณ์ในระดับปฐมวัยของโรงเรียนอนุบาลวัดเลาขวัญ ได้ทำการประเมินพัฒนาการเด็กปฐมวัยดังนี้ เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการด้านร่างกายระดับดี100%ด้านอารมณ์จิตใจระดับดี100%ด้านสังคมระดับดี100%ด้านสติปัญญาระดับดี96%จากผลการประเมินพัฒนาการพบว่า พัฒนาการด้านสติปัญญามีค่าเฉลี่ยต่ำกว่าพัฒนาการด้านอื่นๆ ซึ่งควรได้รับการพัฒนาด้านสติปัญญา ทั้งนี้การที่จะพัฒนาด้านสติปัญญานั้น ควรส่งเสริมทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพราะทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เป็นทักษะด้านสติปัญญา เป็นความสามารถในการใช้ความคิด เพื่อค้นคว้าหาความรู้อย่างมีเหตุผล ทั้งแก้ไขปัญหาโดยอาศัยทักษะต่างๆ ทั้งในระดับพื้นฐานเพื่อใช้ในการสื่อความหมายได้แก่ การฟัง การพูด การอ่าน การเขียน นอกจากนี้ยังมีทักษะการสังเกต การระบุ การจำแนก การจำแนกประเภท การเรียงลำดับ การเปรียบเทียบ การลงข้อสรุป ซึ่งนอกจากนี้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ยังช่วยให้เด็กเกิดการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ ความรู้ เพื่อให้เกิดการพัฒนาทางสติปัญญาต่อไป จากสภาพปัญหาดังกล่าวนี้ ครูผู้สอนเองจึงได้สนใจการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นำมาใช้แก้ปัญหาด้านสติปัญญาของเด็ก ซึ่งกิจกรรมการเรียนรู้นี้เป็นกิจกรรมสื่อผสมที่มีจุดมุ่งหมายเฉพาะเรื่องที่สอนและสามารถบูรณาการเพื่อจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เพื่อจัดประสบการณ์ที่จะทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริง และมีประสิทธิภาพ เป็นการใช้สื่อตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไป ร่วมกันเพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้ที่ต้องการ มีโอกาสฝึกการตัดสินใจและการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม ช่วยให้เด็กได้รับความรู้ในแนวเดียวกัน อย่างมีประสิทธิภาพ กิจกรรมการเรียนรู้จัดขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ เรื่องกล้วยกล้วย ชุดประกอบด้วย เนื้อหาสาระ วัสดุ อุปกรณ์ เครื่องมือ หรือสื่อที่จำเป็นสำหรับการจัดกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งแบบประเมินผลการเรียนรู้ดังนี้ 1. แผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้หน่วย เรื่องกล้วยกล้วย เรื่องลักษณะของกล้วย แบบ Active Learning มีการบูรณาการทักษะทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย 2. กล้วยของจริง โดยให้เด็กสัมผัส สังเกต จำแนก เปรียบเทียบ และชิมรสชาติของกล้วยสุกและกล้วยดิบ 3. ป้ายปริศนาคำทายภาพกล้วย เป็นสื่อนวัตกรรมที่ครูสร้างขึ้น 4. ชาร์ตเพลงกล้วยกล้วย ต้นไม้พูดได้ เป็นสื่อที่ครูสร้างขึ้น 5. ชาร์ตคำคล้องจองกล้วยกล้วย ต้นไม้พูดได้ เป็นสื่อนวัตกรรมที่ครูสร้างขึ้น 6. กล่องสุ่ม สัมผัส เป็นสื่อที่ครูสร้างขึ้น 7. กล่องจับฉลากไข่เพื่อแบ่งกลุ่ม เป็นสื่อที่ครูสร้างขึ้น 8. ใบงานศิลปะที่ครูสร้างขึ้น 9. แบบประเมินตามจุดประสงค์ และแบบประเมินทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย โดยบูรณาการผ่านประสบการณ์ตรง เน้นให้เด็กได้ปฏิบัติจริง จากเหตุผลดังกล่าวในฐานะครูผู้สอนระดับปฐมวัย จึงมีความสนใจที่จะพัฒนากระบวนการทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ คือ เด็กได้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติกิจกรรม เด็กได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ผ่านทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ดังนั้นจึงได้นำวิธีการจัดประสบการณ์ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้นี้ มาพัฒนาเด็กในชั้นเรียนของตนเอง สุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่เข้าร่วมการประเมินการสอนของดิฉันในครั้งนี้ และดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมาก ที่ได้สื่อสารให้ท่านคณะกรรมการ ได้เห็นถึงกระบวนการพัฒนาเด็ก และได้เรียนรู้ ได้เข้าใจบริบทในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ของนักเรียน ในโรงเรียนอนุบาลวัดเลาขวัญแห่งนี้ บนพื้นฐานความแตกต่างระหว่างบุคคลของเด็ก ก่อนที่จะไปประเมินการสอนของดิฉันต่อไป ขอขอบคุณค่ะ